ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รั้วชมพูขาว โรงเรียนทุ่งมนวิทยาคาร โรงเรียนทุ่งมนวิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2535 ตั้งอยู่เลขที่ 46 หมู่ 2 บ้านโชคบานพัฒนา ตำบลสมุทร อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ บนเนื้อที่ทั้งหมด 60 ไร่ เขตพื้นที่บริการ 2 ตำบล ประกอบด้วย ตำบลสมุทร ตำบลทุ่งมน จำนวนทั้งหมด 19 หมู่บ้าน ประกอบด้วยอาคารเรียน 5 หลัง จำนวน 27 ห้องเรียน และห้องสำนักงานจำนวน 7 ห้อง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 บริหารงานโดย นายสัจภาพสำราญสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนทุ่งมนวิทยาคาร ในปีการศึกษา 2566 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 378 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 26 คน คำขวัญของโรงเรียน รู้รักสามัคคี รู้หน้าที่ มีวินัย ฝักใฝ่คุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน ไปลามาไหว้ เอกลักษณ์ของโรงเรียน อนุรักษ์และสืบสานศิลปะวัฒนธรรมไทย ปรัชญา ธัมโมหะเว รักขติธรรมจารี ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม วิสัยทัศน์ โรงเรียนทุ่งมนวิทยาคาร มุ่งสร้างคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สังคม อนาคต อย่างยั่งยืน สีประจำโรงเรียน ชมพูขาว อักษรย่อ ทวค คติพจน์ ศีล สมาธิ ปัญญา พัฒนาสิ่งแวดล้อม สัญลักษณ์ของโรงเรียน ศิลาตั้งอยู่บนห่วงสามห่วง ความแข็งแกร่ง มั่นคง มุ่งมั่น ศีล สมาธิ ปัญญา โรงเรียนทุ่งมนวิทยาคาร จัดการเรียนรู้โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้เกิดการพัฒนาทั้งด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ตามหลักสูตรสถานศึกษา ควบคู่กับการจัดกิจกรรมที่ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม เน้นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เน้นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี ทักษะการดำเนินชีวิต และทักษะอาชีพ มาใช้ในการพัฒนานักเรียน ส่งเสริมกิจกรรม เสริมสร้างคุณค่า ด้านกีฬา ดนตรี นาฏศิลป์ และศิลปะ ทั้งในและนอกสถานศึกษา สร้างจิตสำนึกให้ผู้เรียนในการอนุรักษ์ภาษาไทย ศิลปวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้มีสมรรถนะตามหลักสูตรและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 เพื่อเป็นการส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียนในทุกๆด้าน ตลอดจนการได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองนักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ส่งเสริมให้โรงเรียนทุ่งมนวิทยาคารมีผลงานเป็นที่ประจักษ์และได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ ผลงานนักเรียน การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันคณิตคิดเร็ว ชั้นม.4 ถึงม.6 รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันคีตะมวยไทย ชั้นม.1 ถึงม.6 รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันเดี่ยวดนตรีพื้นเมือง เดี่ยวโปงลาง ชั้นม.1 ถึงม.3 รางวัลระดับเหรียญเงิน การแข่งขันเดี่ยวดนตรีพื้นเมือง เดี่ยวพิณ ชั้นม.4 ถึงม.6 รางวัลระดับเหรียญเงิน การแข่งขันเวทคณิต ชั้นม.1 ถึงม.3 นักเรียนร่วมแข่งขันในรายการทีวี เก่งจริงชิงค่าเทอม ช่องวัน 31 รายวิชาคณิตศาสตร์ ออกอากาศเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2565 ได้รับรางวัลทุนการศึกษาจำนวน 50,000 บาท นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อ การแข่งขันกีฬานักเรียน สพม.สุรินทร์ ประจำปีการศึกษา 2565 นักเรียนเข้าร่วมการประกวดรายการ Win Win War Thailand OTOP Junior 2022 สินค้าน้ำพริกกบ ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 นักเรียนร่วมโครงการพัฒนาทักษะอาชีพ เสริมประสบการณ์สร้างรายได้ ระหว่างเรียน ปี 2516 คณะวงกลองยาวศิลาทองสารศิลป์ โรงเรียนทุ่งมนวิทยาคาร ร่วมประกวดกลองยาว เพื่อชิงถ้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ในเทศกาลงานวันช้างไทย ครั้งที่ 2 ประจำปี 2566 เฉลิมฉลอง 260 ปีเมืองสุรินทร์ ได้อันดับที่ 5 รางวัลชมเชย และรางวัลขวัญใจมหาชน งานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ และสิรินธรวิชาการ ประจำปี 2566 รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขัน AMAT ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย รายการคณิตคิดเร็ว AMAT และซูโดกุบุรีรัมย์ครั้งที่ 8 ประจำปีการศึกษา 2566 เพื่อชิงถ้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลเหรียญทองแดงการแข่งขัน AMAT ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย นักเรียนได้รับรางวัลเยาวชนดีเด่น เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติประจำปี 2566 จังหวัดสุรินทร์ ผลงานครู ครูได้รับรางวัลสอนดี Smart Teacher ตามกระบวนการนิเทศภายใน โดยใช้กระบวนการเปิดชั้นเรียน Lesson Study จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์จำนวน 9 คน นายสัจภาส สำราญสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนทุ่งมนวิทยาคาร ได้รับรางวัลผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาดีเด่น ผลงานสถานศึกษา คัดเลือกนวัตกรรม วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ประจำปีการศึกษา 2565 รางวัลระดับดีเยี่ยม ชนะเลิศ การขับเคลื่อนกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน รางวัลระดับดีมาก รองชนะเลิศอันดับ 2 การส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning รางวัลระดับดีมาก การส่งเสริมการใช้เทคโนโลยี แพลตฟอร์มดิจิทัล ในการบริหารจัดการเพื่อการเรียนรู้ การเผยแพร่นวัตกรรมรักการอ่าน โดยสำนักงานศึกษาธิการ ภาค 13 การคัดสรรรางวัล 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ประจำปี 2566 ระดับภูมิภาค โรงเรียนทุ่งมนวิทยาคาร ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน ชื่อผลงาน การบริหารสถานศึกษา ด้านการจัดการเรียนรู้ โดย แพลงโมเดล การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ สถานศึกษาระดับ A โรงเรียนทุ่งมนวิทยาคาร องค์กรคุณธรรมระดับต้นแบบโดดเด่น และนี่คือความสำเร็จบางส่วนที่เราภาคภูมิใจ และพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า เพื่อส่งเสริมศักยภาพแห่งการเรียนรู้ให้ครอบคลุมในทุกๆด้าน และเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ มุ่งสร้างคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สังคม อนาคต อย่างยั่งยืน